ก็สวัสดีสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา อธิบายนะครับเกี่ยวกับ วิถีกระสุนนะครับแล้วก็แสงเลเซอร์นะครับแล้วก็แนวเล็งของกล้องนะครับ หลายคนนะครับสงสัยว่า แสงเลเซอร์มันวิ่งตรงนะครับแต่กระสุนมันโค้งมันจะตรงได้ยังไงมันจะเข้าเป้าได้ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามตรงนี้นะครับ ลูกค้าเห็นตัวนี้ไหมครับอันนี้จะเป็นแนว ที่เป็นเส้นปะนี้นะครับอันนี้จะเป็น แนวของลำกล้องนะครับไม่ใช่วิถีกระสุนนะครับอันนี้จะเป็นแนวของลำกล้อง แนวเล็งของลำกล้องนะครับ ถ้าเรามองทะลุจากท้ายรังเพลิงนะครับ ท้ายตัวลำกล้องนะครับทะลุปากกระบอกนะ เรามองไปนะครับมันก็จะไปตรงไปอย่างเดียวนะครับมันจะไม่โค้งนะครับตัวนี้คือเป็นแนวของลำกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้เส้นสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นแนวเล็งนะครับแนวเล็งของกล้องนะครับ แนวเล็งของกล้อง การที่เรายิงโดนนะครับ การที่เรายิงถูกยิงเข้าเป้านะครับนั่นก็หมายถึงว่า แนวเล็งของกล้องนะครับมันไปตรงกับ แนวของกระสุน นะครับมันทำให้เรายิงเข้าเป้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในแต่ละจุดนะครับในแต่ละจุดกระสุนจะไม่เข้าเป้านะครับ กระสุนจะไม่เข้าเป้าในตำแหน่งที่เราตั้งกล้องเอาไว้ เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวอธิบายอีกนิดนึงนะครับ สำหรับ ตัวแสงเลเซอร์นะครับตัวแสงเลเซอร์กับแนวลำกล้องเนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวกันมันก็จะตรงไปในแนวของลำกล้องแบบนี้นะ ส่วนวิถีกระสุน วิถีกระสุนนะครับก็มันจะ ตรงไปในระยะหนึ่งนะครับปึ๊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 บแล้วมันก็จะไปโค้งลง นะครับมันจะไปโค้งลงที่ระยะหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิถีของกระสุนนะครับ เป็นแบบนี้ฮะ มันจะไม่ตรงไปอย่างเดียวจน นู่นแหละจนมันจะไม่ใช่แบบตรงไปอย่างเดียวจนแบบในแนวเดียวของลำกล้องนะครับคือมันจะตรงไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะ โค้งลงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน วิธีของเลเซอร์นะครับมันก็จะตรงไปอย่างเดียวตรงไปในแนวของลำกล้องใช่ไหม ทีนี้กล้อง กับกระสุน นะครับกล้องกับกระสุนเนี่ยมันก็จะตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง ให้เรียกว่านี่ละกันจุดหนึ่ง ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้ เป็นจุดนี้นะครับ สำหรับเลเซอร์นะครับเลเซอร์ตั้งศูนย์เนี่ย เราแนะนำให้ตั้งกับจุด22นะจุด22จุด22เนี่ยเราให้ตั้งที่ประมาณนะครับ20ถึง25 เมตรนะครับ20ถึง25 เมตรนะครับ ตัวเลเซอร์นะครับมันก็จะตัดกับ ตัว แนวเล็งของกล้องที่ 20-25 เมตรนะครับตัววิถีกระสุนนะครับมันก็จะตัด กันที่ จุดนี้นะครับ มันเป็นจุดที่พอดีที่สุดนะครับจากนั้นนะครับ การยิงนะครับกระสุนน่ะมันจะโด่งขึ้นมันจะโค้งขึ้นนะครับมันจะโค้งขึ้น เลยวิถีของกล้องวิถีของแนวเล็งของกล้องนะครับมันจะโค้งสูงขึ้นไปนะครับแล้วมันก็จะไปตกอีกจุดหนึ่งที่จุดประมาณ50เมตรนะครับตัวนี้นะครับ ประมาณ50เมตรประมาณนะครับโดยประมาณนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความแรงของกระสุนด้วยนะครับ พอเข้าใจไหมครับ ก็จะสังเกตได้ว่าที่ประมาณอันนี้20นะ20 25ที่ประมาณ30เมตรละกัน30เมตรกระสุนมันจะสูงนะครับถ้าเรายิงที่ประมาณ30เมตรครับกระสุน มันจะสูงกว่าเป้าเล็กน้อย ถ้าเราเล็งเป้าที่นี่ใช่ไหม แนวเล็งคือเส้นสีเขียวนะครับเราต้องเล็งเส้นสีเขียวนะครับส่วนกระสุนน่ะมันจะไม่มาตรงเส้นสีเขียวนะมันจะโด่งขึ้นนะครับแล้วมันก็จะไปตกที่50ส่วนตัวเนี้ยมันจะเสยมันจะเป็นแนวขึ้นของกระสุนนะครับมันก็จะตัดขึ้นที่20เมตรถึง25เมตรครับโดยประมาณนะครับถ้าเราตั้งที่ยิงประมาณ20เมตรกับ50เมตรนะ เพราะฉะนั้นในการยิงที่30เมตรนะครับ กระสุนมันก็จะ มีความสูงนะครับสูงเล็กน้อยนะครับในตำแหน่งนี้ครับส่วนในตำแหน่งที่ไกลเกิน50เมตรเนี่ยกระสุนมันก็จะเริ่มตกตกตกมันก็จะไม่ตกแบบนี้หรอกมันก็จะค่อยๆแบบตกอ่ะอันนี้วาดเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับมันก็จะโค้งลงแบบนี้ ยิ่งไกลออกไปกระสุนมันก็จะยิ่งต่ำลงนะครับยิ่งต่ำลง พอเข้าใจไหมครับ สมมุติว่าถ้าเราจะยิง100เมตร100เมตรอยู่ที่นี่สมมุติว่าเราจะยิงที่100เมตรเราก็ต้องยิงแบบ ก็ต้องเล็ง ให้ปากกระบอกนะครับมันโด่งขึ้นมันโด่งขึ้นเพื่อที่จะให้เนี่ย ให้มันมาโค้งตก ตรงเนี้ย ตกที่100เมตรนะครับ มันก็จะมาตกที่ประมาณ100เมตรเพราะฉะนั้นนะครับจุดตัดของกระสุนกับกล้องเล็งในระยะเนี่ยมันก็จะ ขยับใกล้เข้าไปอีก นะครับพอเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็คือวิถีของ กระสุน เนี่ย มันจะไม่ตรงกับเลเซอร์นะครับมันไม่ใช่แนวเดียวกับเลเซอร์นะครับเลเซอร์มันจะ ตรงไปอย่างเดียวเลเซอร์มันจะตรงไปอย่างเดียวส่วนกระสุนมันก็จะตรงไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ จะโค้งลงแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับการตั้งศูนย์ของเลเซอร์เราจึงตั้งแนะนำให้ตั้งที่ประมาณ25เมตรนะครับ20-25 เมตรนะครับเพื่อที่จะให้กระสุนนะครับมันไปตกที่50เมตรด้วยนะครับอันนี้คือหลักการของมันนะครับ พอเข้าใจไหมครับตรงนี้ ก็ แนวเล็งส่วนแนวเล็งเนี่ยเราจะเล็งต่ำกว่าแนววิถีของกระสุนอยู่แล้ว แนวเล็งนะ แนวเล็งมันจะเล็งแบบนี้กระสุนคือมันจะยิงโด่งไปตัดกับแนวเล็งนะครับกระสุนมันจะยิงโด่งไปตัดกับแนวเล็งส่วนเลเซอร์มันก็จะพุ่งเสยขึ้นไปตัดกับแนวเล็งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราเล็งเลเซอร์ไปที่100เมตร นะครับแล้วเราปรับกล้องไปที่100เมตร นะครับ สมมุติว่าเราปรับกล้องไปที่100เมตร100เมตรเลย แล้วเราก็ยิง กระสุนมันจะไปไม่ถึง100เมตรนะครับ กระสุนมันก็จะ อยู่ต่ำอ่ะมันจะอยู่ต่ำมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการยิง100เมตรนะเราต้องตั้งเผื่อมันเป็นการตั้งเผื่อนะครับเราการตั้งกล้องคือเราตั้งแถวๆนี้ก็พอนะครับประมาณ10 15เมตร20เมตร25เมตรแถวๆนี้ก็พอนะครับมันจะยิงได้ ถ้าเราตั้งใกล้ กระสุนมันก็จะโด่งขึ้นมันก็จะทำให้เรายิงได้ไกลขึ้นนะครับอันนี้คือหลักการของวิถีกระสุนนะครับ ส่วนเลเซอร์นะครับมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเลเซอร์นิดนึง สำหรับเลเซอร์นะครับ อันนี้เป็น X กากบาทของกล้อง ครับ อันนี้เป็นกากบาทของกล้องนะครับเลเซอร์นะครับจุดสีแดงเนาะจุดสีแดง จุดสีแดงสมมุติว่าเราเสียบลำกล้องมาแล้ว แล้ว เลเซอร์ตกประมาณตรงนี้ เลเซอร์ตกประมาณตรงนี้แล้วเราก็ลองหมุนเลเซอร์ดู เลเซอร์ตกประมาณตรงนี้ จุดที่2จุดที่3จุดที่4เราหมุนเป็นวงกลมนะ เลเซอร์อยู่ประมาณตรงนี้ แสดงว่าเลเซอร์ตัวเนี้ย ศูนย์มันไม่ได้นะครับศูนย์มันไม่ได้ แต่มันใกล้เคียงนะครับมันมีความใกล้เคียง เพราะว่า ถ้าเราเล็งไปที่25เมตรอะถ้าเราเห็นประมาณเนี้ยมันก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับห่างกันแค่ประมาณ1นิ้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตั้งเลเซอร์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราตั้งเลเซอร์มันก็ดีนะครับทีนี้สำหรับการตั้งศูนย์นะครับก็ให้เราปรับกล้อง ไปที่ นี้ นะครับ แล้วเราก็หมุนเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับ หมุนเลเซอร์ให้ตำแหน่งที่อยู่สูงสุดเนี่ยให้มันมาทับกับเส้นเล็งตัวนี้ นะครับให้มันมาทับกับเส้นเล็งตรงนี้นะครับแล้วเราก็หมุนไปตำแหน่งที่2ให้มันมาอยู่กับเส้นเล็งตรงนี้นะครับตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4นะครับ แบบนี้ โดยที่เรา ไม่ต้องปรับเลเซอร์นะครับก็คือเราหมุนเลเซอร์แล้วก็ให้มันเฉลี่ย ให้เฉลี่ยระยะห่างของเส้นเล็งตรงเนี้ยนะครับให้มันเท่าๆกันทั้ง4เส้นนะครับอันนั้นก็ได้ศูนย์ของกล้องเหมือนกันนะครับได้ศูนย์ของตัวกล้องเล็งเหมือนกันนะครับ เราก็ ประหยัดเวลาครับไม่จำเป็นต้องตั้งเลเซอร์ก็ได้นะครับอันนี้วิธีลัดเลยนะครับ เราจะได้ center ตัวนี้เหมือนกันนะครับก็จะได้ความแม่นยำด้วยนะครับได้ความแม่นยำด้วยนะครับก็ 20-25 เมตรเข้าเป้าแน่นอนครับถ้าเกิดใช้วิธีนี้นะครับ เข้าใจไหมฮะ สมมุติว่าเลเซอร์ อันนี้เป็นกาบาทใช่ไหมแต่เลเซอร์ เลเซอร์มันอยู่อย่างนี้เราต้องลองหมุนดูก่อนนะครับหมุนดูก่อน หมุนเลเซอร์ดูก่อนหมุน4จุด หมุน4จุดจุดแรกจุด1จุด1จุด2จุด3จุด4แบบนี้นะครับเราเห็นว่าเส้นเล็งนะครับมันตกอยู่ทางนี้เราก็ค่อยๆปรับเส้นเล็งเข้าไปหาตรงกลางแล้วเราก็หมุน เลเซอร์นะครับให้ตำแหน่งเลเซอร์ มันตกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับให้มันเฉลี่ยของเส้นเล็งของกล้องอะนะครับมันก็จะได้ center เหมือนกันนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องปรับเลเซอร์นะครับผม โอเคครับอันนี้เป็นวิธีลัดนะครับวิธีลัดสำหรับแบบ คนที่ เดินป่าเดินไกลอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สะดวกในการตั้งศูนย์ของเลเซอร์นะครับแต่เอาเลเซอร์ไปสำหรับเช็คศูนย์ของปืนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ การอธิบายวิธีของกระสุนแสงเลเซอร์กล้องเล็งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนมีข้อสงสัยนะครับตรงส่วนไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามได้นะครับ เลเซอร์จากร้านเรานะครับเราตั้งศูนย์ให้ก่อนส่งทุกตัวนะครับ ก็ แล้วก็ กรณีผิดเพี้ยนนะครับเราก็มีวิธีคลิปวิดีโอสอนตั้งศูนย์นะครับหรือถ้าตั้งไม่ได้จริงก็ส่งกลับมาที่ร้านนะครับก็เดี๋ยวตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับทางร้านมีบริการตั้งศูนย์ให้ฟรีนะครับตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ฐานหมดก็แค่เปลี่ยนฐานให้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีคำถามใดๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ